มาพี่น้อง กินส้มตำลงไปเด้อ ส้มตำหมูทอด กินเข่าอีกแล้ว ต้นกินเข่าตำบักหุ่งเผ็ดๆ แบ่งพริกหน่อยหนึ่งก่อน เนาะ แม่ซิให้ชุมเจ้ามี
หมักหนึ่ง
ฮะ
หมักนั่นก็พอแล้ว
นี่ของแม่ได้
อืมของเฮาหั่นนะ กับเมฆ
ของแม่แต่นี่ได้
อืม
ของและของแม่
อืม เพราะว่าว่าจะของเฮากับของน้องหั่นหมักหนึ่งก็พอแล้ว
ใส่มะกอกนั่นได้ จะใส่บ่มะกอก
อืม
ใส่ส่งให้ แม่บ่ได้ใส่อันนั้นซ้ำกระเทียม
โอ้ย บ่เค็มบ่แม่
มันก็ว่าอยู่
เค็ม
ก็บ่ปานใดเด้
อืม
พกของแม่อัน อีกนิดนึง อืม เพลูก อืมของแม่นี่จิ๊ดจ๊าด
เอ๊ะ กินแห้ง
ของแม่ น้ำตาล นิดนึง อีกนิดนึง ชูรสอีกนิดนึง
อืม มะกอก
มะกอก
ใช้บัดหน่วยเลย
ทำให้ลูกก่อน
อืม
ตำให้ลูก อืม อืม แซ่บลูกแลม
อืม
แลมแซ่บบ่เผ็ดปานใด จะซีมโลดจะกินได้เสือแม่
อืมแมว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 
ใช้ จะกินได้กับน้อง
อืม
มาซีมให้ อืมสุดยอด มา เอฟ ซี ทุกคน ส้มตำหมูทอด ข้าวอีกแล้วสามแม่ลูกเฮา เออจะนั่งทางนั้น ไม่นั่งทางนี้
น้องมันทางนี้
เออ ส้มตำมาทางนี้ ส้มตำหมูทอด ตำเผ็ดน้อยอันนี้อันนี้เผ็ดเยอะอันนี้ เผ็ดน้อย น้ำ จานนี้เผ็ดหลาย ตำบักหุ่ง อืมเดี๋ยวกัน
มันสิกินแมว
มาลูกมานั่งลูก แม่มันแม่ตำหุงค่ะแม่ตำบุเผ็ดให้ผักบุกิน ตัวนี้เผ็ดได้นี่เบิ่งแน่แม่ก็ยัง น้ำตาอยากไหล แต่แม่ก็กินมันหมัก ดูจัดนี่แม่หมัก เผ็ด กินลุง ไม่เผ็ดนะ เมฆ มาไม่กินตำหุงเนี่ย มันนี่บ่อยากตำหุงบ่ เฉย เอ้ยแม่ตำบ่เผ็ดให้กับบ่มากิน เป็นไงได้วะ กินกับข้าวลูก ไม่ชอบเองก็ไปกินข้าว อืม ไปหลินหลุดเฉยเลยแบบนี้ อืม มากินเนี่ยตำหง
เสียงมันคือแมว
อืม เอ้าเผ็ดน้อย
จะกินแล้ว
เผ็ดน้อยหรือกินตัวเผ็ดหลายป่ะสะ
เผ็ดแล้ว
หืม กินตัวเผ็ดหลายป่ะสะเอ้า จังซี่เราได้กินจานนี่นะนี่เอ้ย เราได้ ชัดมันมือตัวเอง
เป็นเผ็ด
อืมหยอกกันนะให้มันนะ
เราบอกแล้วหยอกกันมองใด มันหยอกแมวจะกัดคอ
เขาหยอกกัน
หยอกกัดคอ
อืมเผ็ดขนาด ทั้งพริกแห้งทั้งพริกดิบ พริกจัด อืม โอ้ยเผ็ด อืม ขอบใจลูก อืม
อืมโหจะเป็นหยังเผ็ดแห้ง ตำกบเดียวกันกับอีแม่
เบิ่ง
อืม
อิ่มแห้งจนบ่อยากขนาดซีนได้นะ
อืม
เป็นกัดลิ้นซื่อๆ
อืม
น้องเมฆถิ่มลง หนุ่มแม่เขาลูก แมวเสร็จความไว้ไหม แม่ให้แม่เนี่ย แม่เคลียร์เลยซะลูก เอาแคบหมูนะให้หมากินซะลูกให้หมาให้แมวซะ เฮ้มันลูก เฮ้ โอ้ยเผ็ด โอ้ยตายลูก แซ่บ แซ่บเผ็ดอะไรนี่ อืม อืม แซ่บกว่าสุดอยู่นี่เผ็ดกว่าสุดอยู่นี่ อืม น้องลุงบ่ยายค่ะเพื่อนผู้นี้กินแน่ กองสว่างเดียวบอก อันนี้มันกินผู้เดียวมันนะอืม เอ้า ผมยายให้คนอื่นกินน้ำอยู่นี่ อืม กองไว้แต่บ่อนเดียวมันกินผู้เดียวมาสิ อืม ว้ายเผ็ด ป้าพอเลยพี่น้องเอ้ยเผ็ดหูดับ
สำหรับคลิปนี้น้องลุงก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่อ้นหน่อยเด้อบ๊ายบาย